สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุสองปีภายในบรรจุสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กอาทิตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ชุดมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยโดยมีผู้ราชการจังหวัดและนายอำเภอในพื้นที่ประสบอุทกภัยได้แก่อำเภอเสนา บางบาน ผักไห่ พระนครศรีอยุธยา บางไทร บางประอิน และบางปะหัน เป็นตัวแทนรับมอบสิ่งของ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวแก่ผู้ประสบอุทกภัยได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากนั้นลงพื้นที่ตำบลรางจระเข้อำเภอเสนาเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวนสามครอบครัวทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำถูกผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมใต้ถุนบ้านจำนวนเจ็ดอำเภอรวม สามหมื่นแปดร้อย ครัวเรือนโดยแต่ละวันยังมีระดับน้ำขึ้นลงอยู่บ้างทางจังหวัดและหน่วยงานในพื้นที่ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อแจ้งให้ประชาชนเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ การได้รับพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครฐานพรานมนตรีกุลราชอาสาสมัครฐานพรานกองสิงห์รักประเสริฐศรีและอาสาสมัครฐานพรานนราธิปสุขแก้วเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยฐานพรานสี่ห้าหนึ่งห้าหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพราน สี่สิบห้า ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณบ้านบางโงลูโบอาแนหมู่ที่เจ็ดตำบลเฉลิมอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
พระราชวงศ์และประชาชนทรงลงพระนามและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่เป็นการส่วนพระองค์ทรงลงพระนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีหลังจากที่ทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายและทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด โดยคณะแพทย์ขอให้ทรงงดพระกรณียกิจระยะหนึ่ง และตลอดทั้งวันในวันนี้มีคณะบุคคลที่เป็นผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปต่างพร้อมใจนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิ พลตรีอภิรักษ์พรหมฤทธิ์ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งและคณะผู้บังคับบัญชาพลตรีกิติประพิษไพศาลผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์และคณะผู้บังคับบัญชา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ สำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำไปถวายนั้นทรงโปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกคนสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีรวมสามแห่งคือ ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน
องคมนตรีติดตามสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมคณะไปยังโครงการถนนวงแหวนอุตสาหกรรมอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการหลังจากสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณสวนสุขภาพลัดโพแล้วได้รับฟังรายงานผลการดำเนินงานโครงการถนนวงแหวนอุตสาหกรรม ซึ่งดำเนินโครงการตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นโครงข่ายถนนรองรับการขนส่งและลำเลียงสินค้าจากท่าเรือกรุงเทพมหานครต่อเนื่องไปถึงพื้นที่อุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรปราการและพื้นที่อื่นๆของประเทศที่แก้ไขปัญหาการจราจร และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประทับเรือพระที่นั่งอังสนาเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพและทรงเปิดสะพานภูมิพลหนึ่งและภูมิพลสอง โอกาสนี้องคมนตรีและคณะเยี่ยมชมการบริหารจัดการน้ำณโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และรับฟังรายงานสถานการณ์น้ำในปัจจุบันและการดำเนินโครงการซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ดำเนินการปรับปรุงขุดลอกพร้อมก่อสร้างอาคารประกอบในคลองลัดโพและให้ใช้คลองลัดโพเป็นทางลัดระบายน้ำเหนือช่วยระบายน้ำออกทะเล และติดตั้งระบบโทรมาตรประตูระบายน้ำและอุปกรณ์ระบบสื่อสารข้อมูลควบคุมทางไกลเพื่อสามารถบริหารจัดการให้ระบายน้ำหลากจากทางเหนือไหลลงสู่ทะเลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และช่วยบรรเทาอุทกภัยบริเวณฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงมาถึงจังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้กรมชลประทานร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ทดลองเดินกังหันพลังน้ำต้นแบบเพื่อเป็นต้นกำลังไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแม่เหล็กถาวร ได้กำลังไฟฟ้าสูงสุด ห้าจุดเจ็ดสี่ กิโลวัตต์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำนักงานกปร.และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ดำเนินการยื่นขอจดทะเบียนสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในพระปรมาภิไธย ประกอบด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์และโครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานนามสิทธิบัตรดังกล่าวว่าอุทกพลวัตหมายถึงกังหันผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำไหล ทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรรวม สิบหก โครงการ เป็นโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ หก โครงการ ด้านสิ่งแวดล้อม สอง โครงการ ด้านสาธารณสุข สาม โครงการ ด้านคมนาคมสื่อสาร สอง โครงการ ด้านสวัสดิการสังคม การศึกษา สอง โครงการ และด้านบูรณาการอื่นๆ หนึ่ง โครงการ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมหาวิทยาลัยได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่ด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาในการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นรวมทั้งสิ้น สิบ โครงการหลัก สี่สิบ โครงการย่อยในพื้นที่บริการได้แก่จังหวัดสมุทรสาคร สุพรรณบุรี และพื้นที่ฝั่งธนบุรี นอกจากนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันพร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยกว่า สี่ร้อย คนเพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยาลัย และในช่วงบ่ายเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักศึกษาพร้อมเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการผลิตนักเทคนิคการแพทย์และการผลิตบัณฑิตดนตรีแบบบูรณาการรวมทั้งรับฟังรายงานสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจกรรมนักศึกษาการยกระดับกระบวนการผลิตครูตลอดจนรับฟังการบรรยายสรุปกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยด้วย
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่อาคาร หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานที่ปรึกษาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการ โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิแผนการดำเนินงานระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแต่งตั้งผู้ตรวจบัญชี การออกงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของทั้งสามมูลนิธิอาทิ ผ้าทอกะเหรี่ยง ผลิตภัณฑ์ข้าวไร่ กาแฟน้ำผึ้ง ตุ๊กตาถักโครเชต์ และชุดเฟอร์นิเจอร์ไม้ มูลนิธิภูบดินทร์ดำเนินงานช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นชุมชนอยู่ติดชายแดน ซึ่งมีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ ปัจจุบันดำเนินการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในห้าหมู่บ้านให้ดีขึ้น ได้แก่บ้านสารวะ บ้านไล่โว่ บ้านทิไล่ป้า บ้านปางสนุก และบ้านจะแก โดยคำนึงถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ดำเนินงานสร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่าในพื้นที่รอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกประกอบด้วย จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และสระแก้ว ปัจจุบันร่วมกับชุมชนหน่วยงานต่างๆเพื่อสร้างความเข้าใจให้การช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาจากช้างป่าตามธรรมชาติ บุกรุกหากินในพื้นที่การเกษตร ปรับปรุงคูกั้นช้างและแนวรั้ว ดำเนินงานวิจัยสร้างต้นแบบชุดกิจกรรมการเรียนรู้พฤติกรรมช้างป่าเพื่อเผยแพร่และนำไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียน และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขังอาทิ การขึ้นทะเบียนสิทธิ์หลักประกันสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำกับโรงพยาบาลแม่ข่าย การบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในเรือนจำ ติดตามผู้ต้องขังพ้นโทษที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต
องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำและการดำเนินโครงการทำนบดินคลองบางพ่อตาพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้ในโครงการพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามที่ราษฎรตำบลคลองศกอำเภอพนมขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรลักษณะเป็นทำนบดินความจุ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันสามารถส่งน้ำให้แก่ราษฎรในพื้นที่และช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้กว่า เจ็ดร้อย ไร่และมีการรวมกลุ่มสมาชิกผู้ใช้น้ำจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน ช่วงบ่ายองคมนตรีไปติดตามความก้าวหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำคลองศรีสุขอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมฝายบ้านตะวันอำเภอพนม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้ในโครงการพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ โดยกรมชลประทานกำหนดก่อสร้างฝายทดน้ำพร้อมระบบส่งน้ำสามแห่ง ซึ่งแล้วเสร็จหนึ่งแห่งคือฝายบ้านตะวัน ลักษณะเป็นฝายคอนกรีต สามารถส่งน้ำให้แก่ราษฎรในพื้นที่ สามร้อยหกสิบ ครัวเรือน และหากดำเนินการแล้วเสร็จทั้งสามแห่ง จะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์กว่า สี่พัน ไร่ สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำรวม ยี่สิบหก โครงการ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งแรก